ทำ IF แล้วไม่ผอมเพราะคุณไม่รู้สิ่งนี้นะคะ หลายคนที่ทำ IF นะคะ เช็คตัวเองด่วน คุณพลาดนะคะ เรื่องเหล่านี้หรือเปล่าค่ะ ข้อแรกก็คือค่ะ เวลาที่เรากินนะคะ เราเข้าใจว่าสมมติคุณทำ IF กิน 6 แล้วก็เว้น 18 เนาะ ในช่วงเวลา 6 ชั่วโมงที่คุณกินเนี่ย คุณกินแหลกเลยนะคะ คุณแบบกินแบบจำใจจัดเต็มจัดหนักเลยนะคะ กินแบบนี้ไม่ผอมนะคะ IF แบบนี้ไม่ได้ สิ่งที่คุณควรจะทำก็คือคุณควรจะกินมื้อแรกแล้วก็มื้อที่สองน่ะห่างกันนะคะ เขาเรียกว่าหนึ่งมื้อเนี่ยให้กินภายใน 1 ชั่วโมงนะคะ กินให้เสร็จนะคะ มื้อแรกกินให้เสร็จภายใน 1 ชั่วโมง แล้วถัดไปก็กินภายในอีก 1 ชั่วโมง ให้อยู่ในช่วงระยะเวลา 6 ชั่วโมงนะคะ ข้อที่ 2 ก็คือในช่วงที่ fasting นะคะ คุณน่ะกินอะไรบางอย่างที่มันไปกระตุ้นฮอร์โมนอินซูลิน เช่น ไปกินเครื่องดื่มไม่มีน้ำตาลนะคะ แต่ว่าให้ใส่สารให้ความหวานแบบเนี้ยไม่ได้นะคะ กระตุ้นอินซูลิน fasting ไม่เกิดประโยชน์นะคะ ช่วงที่เรา fasting นั้นน่ะคุณจะต้องกินอาหาร ไม่ใช่กินอาหาร กินเครื่องดื่มที่ไม่กระตุ้นอินซูลิน มีอะไรบ้างนะคะ น้ำเปล่า กาแฟดำ ชาเขียวนะคะ ที่ไม่ใส่น้ำตาลไม่ใส่ใดๆเลยนะคะ อันนี้ไม่กระตุ้นอินซูลิน คุณสามารถที่จะดื่มได้ค่ะ ข้อต่อไปก็คือในช่วงที่กิน ในช่วงที่คุณ feeding นะ คุณกินอาหารที่มีน้ำตาล กินขนมขบเคี้ยว กินเบเกอรี่ กินหม้อแกงทองหยิบทองหยอดฝอยทอง แบบนี้ไม่ได้นะคะ ถึงคุณเว้นไป 18 ชั่วโมงนะ ใน 6 ชั่วโมงที่คุณมากิน แล้วคุณก็ยังกินน้ำตาลเนี่ย ฮอร์โมนอินซูลินพุ่งสูงนะคะ กินแล้วก็ทำ fasting ก็อ้วนเหมือนเดิมนะคะ ข้อต่อไปก็คือคุณกินโปรตีนไม่เพียงพอนะคะ กินก็คือแบบกินตามมื้อแต่สารอาหารไม่ถึง โปรตีนไม่เพียงพอ วิตามินไม่เพียงพอแบบนี้นะคะ fasting ก็ไม่ผอมนะคะ เพราะนั้นถ้าเกิดใครทำ fasting อยู่เช็คตัวเองด่วนนะคะ ว่าคุณพลาดเรื่องเหล่านี้หรือเปล่า เพราะคุณครูวีอยากให้ทุกคนนะคะ มีหุ่นดีมีสุขภาพที่ยอดเยี่ยมนะคะ และใครสนใจนะคะ ที่อยากจะมาร่วม challenge หุ่นดีด้วยกันนะคะ เปลี่ยนไซส์ใหม่ใน 30 วัน คุณครูวีมีเปิดคอร์สนะคะ ราคาเต็ม 5,900 บาท ทักมาตอนนี้นะคะ ราคานะคะที่คุณเห็นก่อนใครเนี่ย สำหรับคนที่เห็นก่อนเห็นด่วนนะคะ ราคา 990 บาท เราเจอกันในคอร์ส ขอให้ทุกคนมีหุ่นดี มีสุขภาพยอดเยี่ยมค่ะ คุณครูวีลาไปก่อน บ๊ายบาย